เมื่อครั้งออกพรรษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก พระป่ากรรมฐานรูปหนึ่ง มีโอกาสออกวิเวก เจริญรุกขมูล ธุดงค์ทางภาคเหนือและชายแดนฝั่งพม่า เขตติดต่อพรมแดนในแวดวงหมู่บ้านชาวเขาเผ่าต่างๆ นานเกือบสามเดือน ขณะปักกรดพักที่ดอยพระพุทธบาทห้วยต้ม อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ได้พบและปรึกษาธรรมปฏิบัติและอื่นๆ กับพระอาจารย์รังสรรค์ โชติปโล ซึ่งเพิ่งจะธุดงค์เดินป่ามาจากประเทศพม่า และได้จดจำเอาพระคาถาธารณปริตรจากวัดอรันตยา ในมันทะเร ประเทศพม่ามาด้วย เนื่องจากเห็นว่าเป็นบทสวดสรรเสริญพุทธคุณ ที่ในประเทศไทยเรายังไม่คุ้นเคย หรือปรากฏมาก่อน จะด้วยสาเหตุใดก็ตามที เมื่อพระป่ามาพบกันหลายองค์ที่จังหวัดลำพูน ก็ได้นำพระคาถาธารณปริตรบทนี้ทำวัดเย็นร่วมกันติดต่ออยู่ห้าวัน ก่อนทำเพียรภาวนาทุกค่ำคืน ได้ปรากฏเห็นหมู่ทวยเทวาอารักษ์ในนิมิตมาชุมนุมและร้องชมเชยสรรเสริญ ชื่นบาน ร่าเริงมากที่ได้ยินพระป่ากรรมฐานเจริญพระคาถาคาธารณปริตร อันทรงคุณเป็นเลิศนี้ พระภิกษุกรรมฐานทั้งห้าหกรูป ครั้นเจริญพระปริตรนี้ที่ห้วยต้ม อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ต่างได้เห็นนิมิตเทวาอารักษ์ชื่นชมตรงกันทั้งสิ้น แม้จะน้อมนำทำน้ำพระพุทธมนต์โปรดหมู่ญาติโยมในที่ต่างๆ ก็ศักดิ์สิทธิ์เหลือประมาณ จึงได้พิจารณาเห็นว่า พระพุทธานุภาพของพระปริตรบทนี้ ทรงคุณเหลือประมาณ สมควรที่พุทธศาสนิกชนทุกท่าน จะได้นำไปสาธยายบูชากันต่อไป คุณแห่งพระปริตร พระปริตรแปลว่าเครื่องคุ้มครอง คือคุ้มครองป้องกันอันตรายภายนอก เช่น โจร ยักษ์ สัตว์เดรัจฉาน และป้องกันอันตรายภายใน คือ โรคภัยไข้เจ็บ อานิสงส์ที่รับจากการสวดพระปริตรนี้ เกิดจากอานุภาพของพระรัตนตรัยและความเมตตา เพราะพระปริตรกล่าวถึงคุณของพระรัตนตรัย และการเจริญเมตตาภาวนา ฉะนั้นผู้หมั่นสาธยายพระปริตรจึงได้รับพรานิสงส์ต่างๆ เช่น ประสบความสวัสดี ความเจริญรุ่งเรือง ได้รับชัยชนะ แคล้วคลาดจากอุปสรรคอันตราย มีสุขภาพอนามัยดี และมีอายุยืน ดังพระพุทธดำรัสว่า เธอจงเจริญพุทธานุสติภาวนา ที่ยอดเยี่ยมในภาวนาธรรม เพราะผู้เจริญภาวนานี้จะสมหวังดั่งมโนรส อมนุษย์ที่ต้องการจะทำร้ายผู้เจริญเมตตา ย่อมประสบภัยพิบัติเอง เปรียบเหมือนคนที่ใช้มือจับหอกคม จะได้รับอันตรายจากการจับหอกนั้น อานุภาพของพระปริตรที่สวดด้วยจิตที่มีสมาธิแน่วแน่ จะแผ่ไปถึงแสนโกฏจักรวาล ทำให้ผู้สวดได้รับพรานิสงส์มหาศาล หาประมาณมิได้ คนที่ไม่สวดพระปริตรจะไม่สามารถรับรู้อานิสงส์ได้เลย เปรียบเหมือนคนที่ไม่ได้รับประทานอาหาร จะไม่รับรู้รสอาหาร และผลของการรับประทานอาหารได้ ฉะนั้นพุทธบริษัทจึงควรเชื่อมั่นอานุภาพพระปริตร หมั่นสวดพระปริตรอยู่เนืองนิดจะได้รับประโยชน์สุขโดยทั่วหน้ากัน